สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ จากร้านปุณิกาไหมไทยนะคะ วันนี้เรามีกระเป๋าสวยๆนะคะ มาฝากพี่ๆคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาที่รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้เรียกว่าทรงสตรีนะคะ เป็นรุ่นที่สวยมากๆเลยนะคะ ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นผ้าไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีสีดำ สีเขียว สีแดง และนะคะ รุ่นนี้เป็นสีม่วงค่ะ อ่า เดี๋ยวก็มาชมกันต่อนะคะ คุณพาชมนะคะ มาชมที่กระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นสายสะพายเล็กนะคะ อ่า มาชมกันต่อค่ะที่ใบนี้ เนี่ยค่ะ น่ารักมาก เรียกว่าทรงแตงโมนะคะ สนใจรุ่นไหนสอบถามได้นะคะ